สภาวะที่มันเข้าๆออกๆได้เนี่ยมันไม่ใช่นิพพานที่แท้จริงหรอก หรือเรื่องที่หลวงปู่ดูลท่านทดสอบพระรูปหนึ่งที่คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้ว ด้วยการต่อว่านะคะ ก็เพื่อทดสอบว่ากิเลสมันหมดจริงหรือเปล่า ไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางความคิด
โอ้โห ประสบการณ์เหล่านี้ตอกย้ำมากๆเลยนะครับ หนึ่งคือความสำคัญของการมีครูบาอาจารย์จริง ๆ คอยชี้แนะทางให้ 2 คือการไม่ไปยึดติดในสภาวะใด ๆ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติ ไม่ว่ามันจะดูดีแค่ไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ
และ 3 คือ ต้องเข้าใจลักษณะที่แท้จริงของเป้าหมายด้วย ว่าไม่ใช่สภาวะที่เราจะเข้าๆออกๆได้ตามใจชอบ
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็ชี้กลับมาที่จุดเดิมเลยนะคะ ก็คือต้องอาศัยความอดทน ความเพียร ในการเจริญสติปัฏฐาน รู้ทันสภาวะกายใจตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆ ไม่แสวงหาทางลัด หรือว่าหลงไปติดกับดักของความสงบความว่างแค่ชั่วคราว
สรุปได้ชัดเจนมากครับ หัวใจคือความเพียรและการรู้ตามจริง
ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากข้อคิดจากหลักวิภัชวิธีที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ ลองนำมุมมองแบบแยกส่วนแบบนี้ มาลองใช้กับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราดู ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เข้มข้นที่เกิดขึ้น ความอยากหรือแม้กระทั่งความสุข ลองหัดมองแยกส่วนดูสิคะว่า จริง ๆ แล้วมันประกอบด้วยอะไรบ้าง ความรู้สึกทางกาย ความคิด ความจำอะไรพวกนี้ การฝึกมองแบบนี้บ่อยๆนะคะ อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเรา และสิ่งต่างๆ รอบตัวไปได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ